สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าใครเน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมคันนี้นะครับ Honda City นะครับ Type C นะครับ รถปี 2002 นะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ลองชมด้านนอกดูก่อนได้เลย สำหรับใครที่มองหารถเดิมๆ สภาพสวยๆ เอาไว้ใช้งานนะครับ และถ้าชื่นชอบในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในราคา 79,700 บาทนะครับ ก็ ไปทดลองขับเจรจาราคากันได้เลยนะครับ รถอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 2 นะครับสำหรับคันนี้พ่อค้าคนนี้นะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจจริงๆ ก็ไป โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้นะครับ ก็ไปดูรถไปทดลองขับสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะครับสำหรับช่วงนี้ถ้าชอบจริงนะครับ คันนี้ผมก็แนะนำนะครับว่า เจรจากับพ่อค้าได้เลยนะครับ เขาขับส่งให้ถึงบ้านได้นะครับ เครดิตดีไว้ใจได้ รถไม่หายเงินไม่หายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ถ้าชอบก็ ใกล้ๆให้เขาไปส่งได้ครับสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ขับส่งให้ฟรีครับคันนี้ สำหรับคันนี้ก็มีคลิปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ดูวิดีโอกันได้ ใครๆยังไม่มั่นใจนะครับว่ารุ่นนี้จะซ่อมบำรุงดูแลยากหรือเปล่า มีอู่หรือเปล่า อะไรมีหรือเปล่านะครับ เข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้เลยนะครับ ใน City Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ รับรองท่านจะได้ข้อมูลจริงนะครับ วิธีการซ่อมดูแล อู่ที่ไหนมีเก่งๆ อะไหล่ที่ไหนถูกๆ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ รุ่นนี้นะครับ อะไหล่นี่ซื้อได้ยัน Shopee Lazada เลยนะครับพ่อค้าเขาขึ้นไปขายออนไลน์แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เป็นรถที่รุ่นนิยมนะครับ ใช้งานคล่องง่ายๆนะครับ ดูแลสบาย ทุนในการซ่อมบำรุงก็ไม่แพงครับ ต้องเรียกว่าคันนี้นี่ซื้อไปใช้งานอีก 2 ปีปล่อยก็ยังได้กำไรนะครับ ลองคำนวณดูนะครับ ว่าราคาประมาณนี้สภาพนี้ ท่านเอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ภายในถือว่าเนียนมากไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ถ้าใครชอบก็ไปทดลองขับดูได้เลย พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ ไปเจรจาราคากันดูนะครับ พร้อมจบก็ไปได้เลยนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ เราจะได้มั่นใจเอารถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจใช้ยาวๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานยังอยู่ครบ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจพี่น้องหรือเปล่านะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ รถเดิมๆสวยๆ สภาพสมบูรณ์ครับ